ถูกครหาหุ่นแบบนี้ไม่สมศักดิ์ศรีนางเอกขยี้ตา มิว ลักษณาราเปลี่ยนลุคใหม่สลัดคราบนางเงือกสายแบ๊วปรับลุคใหม่อีกแล้วสำหรับนักแสดงสาวหน้าหวานมิว ลักษณารา กับลุคล่าสุดที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนสีผมเป็นสีส้ม เห็นเด่นชัดมาแต่ไกล เรียกว่าใครเห็นลุคนี้ของมิว ลักษณาราที่ดูเปลี่ยนไปมากต้องสะดุดตากันทุกคนแถมล่าสุดยังทำหนุ่มๆใจสั่นขึ้นไปอีก กับการเพิ่มดีกรีความแซ่บจากการไปเที่ยวทะเล และทางด้านของมิว ลักษณาลาที่ออกมาโพสต์รูปใส่บิกินี่สีฟ้าสดใส แต่ระดับความแซ่บนั้นทะลุออกมาเลย เรียกว่าแซ่บขึ้นผิดหูผิดตามาก มิว ลักษณาราจากสาวหวานกลายเป็นสาวแซ่บเต็มตัวแล้ว หันหน้าก็ว่าหุ่นแซ่บแล้ว ช็อตหันหลังยิ่งแซ่บขึ้นไปอีก เพราะชุดบิกินี่ท่อนล่างที่เว้าสูงมากจ้า damage รุนแรงองศาจริงๆ ซึ่งในอดีตมิว ลักษณารา ก็เป็นอีกคนที่เคยถูกวิจารณ์ เรื่องรูปร่างหน้าตาของเธออยู่ตลอดว่า ไม่เหมาะกับการเป็นนางเอก โดยก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาเปิดใจว่า อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามิวอาจไม่ใช่นักแสดงที่เป็นพิมพ์นิยมขนาดนั้น ไม่ได้หน้าเล็กตัวเล็ก มิวเป็นเด็กมีแก้มชอบกิน ก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตตามใจตัวเองอยู่ ตอนเด็กๆก็โดนเยอะเลย ไม่สวยเลย อ้วนจัง ตอนนั้นก็จัดการความรู้สึกด้านลบที่เข้ามาไม่ได้เลย หัวเราะ ก็คือนอย เราไม่สวยหรอไม่ดีหรอ พอตอนนี้มาเจอคอมเมนต์อะไรแบบนี้มันก็ไม่ชอบใจหรอก ก็ไม่ได้นอยเหมือนกับตอนนั้น คงเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะคอมเมนต์อะไรก็ได้ และก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกันที่จะไม่ take คอมเมนต์จากเขา เราก็แค่ไม่ต้องสนใจก็พอ แต่ถ้าอันไหนเป็นการติเพื่อก่อ อันนั้นเราก็รับฟังไว้ เช่นคอมเมนต์เรื่องการแสดง เราก็รับรู้ได้ว่าเราอาจจะยังเล่นไม่ดีพอนะ เราก็พยายามคิดบวกเข้าไว้ บวกกับช่างมันเยอะๆหน่อย อะไรที่ควร take ก็ take อะไรที่ไม่ควร take ก็ปล่อยมันไปดีกว่า